ทำไมผู้เล่นถึงเลิกเล่น Layali Grove กันหมดแล้วล่ะ ในโหมด Warfare ส่วนใหญ่ที่ชอบบุก ก็จะรีบไป Space City หรือ Thai Prison เพื่อยิงกันให้สะใจ ส่วนคนที่ชอบเล่นแบบใช้พิษ ก็จะไป Brackage หรือ Zero Dam แน่นอนว่าก็มีผู้เล่นบางส่วนที่พัฒนารูปแบบการเล่นแบบลุยเดียวมาใช้ ซึ่งดูเหมือนว่าแผนที่อื่นๆ ก็ได้รับความนิยมดี แต่มีแผนที่หนึ่งเท่านั้น ที่ดูเหมือนทุกคนจะเลือกที่จะลืมมันไปเสียสิ้น นั่นคือ Layali Grove แผนที่นี้ดูเหมือนว่าจะใกล้จะไม่มีคนเล่นแล้วในตอนนี้ สาเหตุหลักของเรื่องนี้ก็คือปัญหาการออกแบบแผนที่เอง ผู้พัฒนาหวังว่าจะออกแบบ Layali Grove ให้เป็นแผนที่ขนาดใหญ่ที่รวมการต่อสู้และการค้นหาเข้าไว้ด้วยกัน แต่เมื่อนำไปใช้จริงในเกม แผนที่มันใหญ่เกินไปทำให้ผู้เล่นไม่สามารถเข้าปะทะกันได้ การค้นหาก็ยากลำบากมาก สิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดคือไม่เจออะไรเลยจากการค้นหาทำให้ผู้เล่นทุกประเภทรู้สึกไม่พอใจ ทำไมการออกแบบแผนที่ Layali Grove ถึงล้มเหลว ประการแรกคือการออกแบบแผนที่ ที่ละเลยความยุ่งยากในการอพยพ หากคุณเกิดทางด้านซ้ายของแผนที่ จุดอพยพส่วนใหญ่จะสุ่มอยู่ฝั่งตรงข้าม ถ้าคุณต้องการอพยพ คุณจะต้องวิ่งไปยังอีกฝั่งของแผนที่ ความยากในการอพยพสูงมาก ถ้าคุณคิดจะใช้รถไฟเพื่ออพยพก็ขออภัย รถไฟใช้เวลาหลายนาที ซึ่งนานพอที่คุณจะวิ่งจากจุดรถไฟไปยังจุดอพยพเพื่ออพยพได้ โอกาสที่จะถูกซุ่มยิงตาย ระหว่างรอสูงมาก คุณบอกว่าฉันไม่ทำอะไรน่ารำคาญ ประการที่ 2 คือจุดทรัพยากรที่กระจายตัวมากเกินไป แน่นอนว่านี่ไม่ได้หมายความว่ามีจุดทรัพยากรน้อย ตรงกันข้าม จุดทรัพยากรค่อนข้างดี แต่ละจุดเกิดจะมีจุดทรัพยากรที่สอดคล้องกัน แต่ปัญหาคือการกระจายตัวของจุดทรัพยากรที่ผู้พัฒนาพิจารณาได้ไม่ดีนัก กระจายจุดทรัพยากรออกไปกว้างเกินไปทำให้คุณต้องวิ่งเป็นระยะทางไกล เพื่อไปยังจุดทรัพยากรอื่น หลังจากค้นหาทรัพยากรในพื้นที่หนึ่งแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีการเพิ่มค่าความทนทาน จะลำบากมากจริงๆ ทำไม Layali Grove ถึงไม่มีคนฆ่าแล้ว ผู้พัฒนาคงคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ งั้นฉันจะเพิ่มจุดปะทะหลายๆ จุดเข้าไป มันก็คงจะดีแล้ว แต่ต่อมาก็พบว่ายังเด็กเกินไป ผู้พัฒนาวางตำแหน่งจุดปะทะหลายๆ จุดห่างกันเกินไป คนส่วนใหญ่จะไปปะทะกันที่โรงแรม หรือสถานีเรดาร์ แต่ถ้าคุณคิดจะเคลียร์แผนที่ เป็นไปไม่ได้โรงแรมอยู่ห่างจากสถานีเรดาร์เกินไป หลังจากปะทะกันที่นี่ การวิ่งไปมาก็เหนื่อยจนตายแล้ว หลังจากเคลียร์แผนที่ คุณจะไปที่อื่น การวิ่งไปมาก็ทำให้น่ารำคาญ สุดท้ายคือตั้งแต่ซีซั่น S7 เป็นต้นมา ภารกิจส่วนใหญ่จะอยู่ที่ Brackage ที่อยู่ใกล้เคียง ส่วนภารกิจบนแผนที่ Layali Grove มีน้อยเกินไปทำให้ผู้เล่นที่ต้องการทำภารกิจ3คูณ3แทบจะไม่มีเหตุผลที่จะอยู่บน Layali Grove นานๆสู้เอาเวลาไปทำที่อื่นดีกว่า อย่างน้อยก็ยังมีอะไรทำได้ ตอนนี้สถานการณ์คือ นอกจากซีนีวาที่จะต้องถูกปรับปรุงใหม่แล้ว Layali Grove ก็อาจจะต้องได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วยเช่นกัน